สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับกูรูบอลเทพอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์ฟุตบอลเดือด วันนี้นะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็มีคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นทางฝั่งของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่สองก็ทางฝั่งของลินฟิลด์นะครับนะวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางฝั่งของเชลบอนก็ไปดูความพร้อมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูผลงานคู่นี้กันก่อนนะครับ Head to Head คู่นี้นะครับที่เคยเจอกันมาเนี่ยครับสี่เกมล่าสุดเป็นบอลในลีกสามเกมนะครับแล้วก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่แล้วเนี่ยอีกเกมหนึ่งก็ทางฝั่งของลินฟิลด์นะครับนะเจ้าบ้านนะคว้าชัยไปได้สองเกมในเกมเหย้าหนึ่งเกมเกมเยือนหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เชลบอนเนี่ยคว้าชัยไปได้ในนัดที่แล้วนะครับหนึ่งเกมแล้วก็ติดเสมอกันหนึ่งเกมนะครับ สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับเลนฟิลด์เนี่ยตลอด ยี่สิบ เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของบอลในลีกนะครับนะบอลถ้วยแล้วก็กระชับมิตรอีกสองเกมเนี่ยนะครับคว้าชัยไปได้ถึง สิบสี่ เกมนะครับเสมอสองเกมแล้วหลุดแพ้ไปแค่สี่เกมเท่านั้นโดยผลงานนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยก็ยังทำผลงานได้ยังไม่เข้าขากันเนี่ยเพราะว่าหลุดแพ้ไปเนี่ยสามเกมนะครับชนะแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็สองเกมที่ชนะเนี่ยเป็นเกมในบอลกระชับมิตรด้วย ทางฝั่งของผลงานนะครับนะห้าเกมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเป็นบอลในลีกเนี่ยสี่เกมแล้วก็เป็นบอลกระชับมิตรอีกเกมหนึ่งคว้าชัยมาได้ทั้งห้าเกมเลยในเกมเหย้า เนี่ยชนะทางฝั่งของ Harvard Forward มานะครับในนัดที่แล้วเนี่ย สี่ศูนย์ นะครับชนะดันแกนนอนนะครับชนะเกนโตลันชนะทางฝั่งของคูซาเดอร์แล้วก็เกนนาวน เอฟ ซี มาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในส่วนของผลงานเหย้านะครับของทีมเจ้าบ้าน ทางฝั่งของผลงานทีมเยือนนะครับเชลบอนนะครับนะยี่สิบเกมหลังสุดเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะหลุดไปเยอะก็ตามนะคว้าชัยได้เพียงเจ็ดเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ติดเสมอเนี่ยมาถึงแปดเกมเลยนะครับหลุดแพ้ไปห้าเกมนะถ้านัดล่าสุดเนี่ยคว้าชัยมาได้สองเกมติดแล้วนะครับนะชนะทางฝั่งของเรนฟิลด์ในนัดที่แล้วแล้วก็เปิดบ้านชนะทางฝั่งของคอกซิตี้ไปได้ด้วยเนี่ยมีติดเสมอกันเวยูไนเต็ดนะครับแล้วก็วอเตอร์ฟอร์ดมาอีกสองเกมเนี่ยหลุดแพ้กับเดอร์ลี่ซิตี้เนี่ยเกมหนึ่งนะผลงานโดยรวมเนี่ยก็ ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะก็วันนี้ไปสู้กันนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยนะก็เจอกันเนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งของเชลบอนแหละนะที่จะน่าคว้าชัยไปได้เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยที่เจอในเลกแรกนะครับในบ้านของเชลบอนเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเชลบอนก็คว้าชัยไปได้แล้วผลงานของเลนฟิลด์นะครับช่วงหลังมาเนี่ยนะก็ถือว่าหลุดฟอร์มไปเยอะ เนี่ยทางฝั่งของเชลบอนเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่นะครับนั่นในเกมเยือนเนี่ยวันนี้ถ้าจะไปเนี่ยนะก็แนะนำนะครับนะผมว่าทางฝั่งของทีมเยือนนะครับน่าเชียร์มาก เนี่ยครับวันนี้แนะนำไปทีมเยือนดีกว่านะครับ